ก่อนที่คุณรัตนาหอเรนางเอกหนังเรื่องเสือเพ่นเขาจะไปพบกับ เอฟ ซี เราต้องฝึกใจเลยก่อนดูนะดูครูครูจะสอนลูกศิษย์นะ เนี่ยเนี่ยอ้าว แล้ว ยกมือ
อืม
แล้วก็เดิน ยกหน่อย ยกหน่อยยกหน่อย ยกปากปากปากเจนดาเดินไปเลยเดินไปเดินไปกับกับกระเมนท้องหน่อยกระเมนท้องหน่อยท้องออก
มากันเต็ม ชิบหายไปวอด
อย่าเถียงครูดิ้
เฮ ยมากันเต็มนะ
เอาเร็ว
เดี๋ยวมากันเต็มเลยนะพระสงฆ์
อ่ะเดิน ใคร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 จะขาหน่อยงององอขาหน่อยงอขาหน่อยงอขาหน่อย ให้สังเกตปากนะครับงอขาหน่อยงอขาหน่อย
โอ้ยมึงมาสอนอะไรกูอย่างนี้ล่ะ
ก็วันนี้มันต้องเดินหลายรอบไงป้า
เออมากันเต็ม
อ่ะเร็ว เนี่ยมือมือสาไปหน้าเร็วชักเข้าชักออกเร็ว อ้าวงอเข่าหน่อย
ชีวิตกูเป็นคนดีนะพระกำลังช่วยเหลือ
งอเข่าหน่อย เอาเร็ว
เดี๋ยวมากันเต็มเลยตำรวจ
อ่ะ เร็ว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 หน่อย
เฮ้ย
โอ้ยเร็วดิคุณ
เดี๋ยวมากันเต็มเลยตำรวจน่ะ
คุณเป็นนางเอกอ้าวท่าที่สองอ่ะพี่ฝั่งนู้นท่าที่ท่าที่สองนะเมื่อกี้ท่าแรกแล้ว
มึงพระสงฆ์ชั่วอย่างนี้พระบอก
ท่าที่สองนี่กับกระมิบตูดท่ากระมิบตูดที่สอนเมื่อเช้านี่
มาสอนกูอะไรไอ้เหี้ย
เอาเอาเอาเท้าไปทางนี้เร็วลอง
เฮ้ย
เท้าไปทางนี้เสียงเสียงคุณนี่
โอ้โห มาเลยพี่โนดน่ะ
เร็วเร็วนี่เอานี่แล้วก็นี่เร็ว อ่าแล้วก็บิดไปงดขานี้อ่าเอางี้
เจ๊จะสอนเนี่ย
เซ
ไม่ เฮ้ยมึงบอกว่าเซเขาเอาเลยนะเขาเอาเลยนะเออ มึงเข้าใจไหม เอาเร็ว ตายไอ้ขวาเอาเท้าขวาเร็ว
มากันแล้วนะ
ไม่มีใครมาเร็ว
พี่โนดพี่ดนัยศักดิน
เอาปล่อยมือ อ่ะอย่าผลักเนี่ยเอานี่ นี่ เอาเร็ว
โอ้ยจะล้มเนี่ย
เร็วเร็ว บิดแบบนี้
เร็วยี่อะไรล่ะ
ให้ตบปากเลยเถียงครูเนี่ย
เออมาเต็มแล้ว
เนี่ย
ช่วยเราหมดเลย
นี่ ดูดู นี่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 เอา เร็ว เร็วสิครับ
มากันแล้ว
เฮ้ยเร็วดิคุณอย่าลีลาสิครับ
นั่นรถมา
เร็วเร็วดิบิด เร็วดิ
โอ้กูทำไปไหนแล้ววะ
ก็ต้องฝึกสอนตามเร็วดิอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยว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 ครูพยุงให้ท่านนี้เราเราเราโยมาช่วยพยุงหน่อย
รถไอ้นี่มาอีกแล้ว
พอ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  ขานี้เอาขานี้ให้ให้อ่า
ไปไป
วนวนไปไปไปอ่าอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งเออไม่ต้องกลัวอ่า
ไป
พยุงไว้
เจ๊มองนู่นมองนู่น
อ่ามองหน้า
มากันเต็ม
อ่า
มองเจ๊มอง
อ่า อ่าโยลองปล่อยแขนอ่าเดินเองเดินเอง
เจ๊ลองลองเดินเอง
อ่าเดินเอง ป้าเอา
เจ๊อ่ะ
บิด
เจ๊เดิน
บิด
จะล้มเนี่ย
อ่ะลองลองท่านี้ก็เรียกว่าท่ากายภาพบำบัด
พี่โนดมากับตำรวจเยอะ
อ่ะแล้วท่ากายภาพบำบัดเออ
พระจัดสรร
หมุนเนี่ยนี่ฮะอ่าเอาอีก
ชีวิตจริงมีปืนกันเต็ม
โอ้ยสวยสวยสวยมากนักเรียนสวยมากเลย
จะใส่กูนะ
จะใส่กับคู่นะ
เฮ้ ย
จะใส่กับคู่นะนี่นะจะใส่กับคู่นะ
มากันเลย มาแล้ว
มาแล้วรออยู่
เฮ้ย เหี้ยอย่างนี้นะเดี๋ยวพี่
เอา
เรียกเมื่อกี้เนี่ย
พี่โนพี่ดนัยมากันเต็มหมด
เอาโยต้องต้องช่วยก่อน
มามาจับจับ
ถ้ากายภาพต้องช่วยก่อนเอาบิดเนี่ยให้สังเกตที่เท้านะครับเอาบิดขาเอาเอ้ยไม่ได้
บัตร เจ๊มอง สูงไปสูงไป
เอาเร็ว
ทำหีกูไม่ใช่นะ
เร็ว เร็วสิครับ
เดี๋ยว
อ่านักเรียนเร็วบิด
ชีวิตเป็นจริงนะ
บิด อ่าอีกครั้งหนึ่งบิด
เป็นตำรวจที่จะมา
อ่าสวยสวยบิด บิดอ่าบิด
ปืนกันด้วยกันกันเต็มเลย
อ่าบิดอ่าหมุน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 ไปงดอ่ากล้องไปงดกล้องไปงด
ปล่อยนะ
อย่าเพิ่งปล่อยอ่าเดี๋ยวจะปล่อยแล้วเอา
เฮ้ยมากันเต็ม
เดินเองผมปล่อยแล้วเอา
อ่ะเดี๋ยวนี้
อ่าครูปล่อยแล้วเอาเดิน
อ่ะ
เออ
เอาข้างหน้าเจ๊
เออได้ได้อยู่เดี๋ยวอีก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 สามเก้าพอเลยเอา
ไม่ไหวเลยนะเนี่ย
เอาเอา เอาเอาอีกเอา
อีกอีก
เอา
จะล้มเลยนะเนี่ย เออเดี๋ยวชีวิตจริงกูมาหมดเลยจากนี้แล้วดาวสถานดานายมาโน่ถือปืนเลย
เอาทีนี้ทำไมแอนหน้าอ่าถอยหลังก่อนเอาเอาเอาครูครูมาช่วยมาช่วยมาช่วยมัน ครูครูนี่อยู่นั่นแหละ
ถอยหลังแล้วถอยหลัง
โอ้ย
นักเรียนแรงดีไว้อ่ะ
กูนะกูนะเป็นพยาบาลนะ
อ่าอ่า อ่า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 
มากันเต็มนะ
เอาเอาแอนหน้า
แอนแอน
แอนแอนก่อน
เจ๊เจ๊แอนนะ
แล้วก็แล้วก็เดิน
พวกมึงจะตายโดยอัตโนมัติ
เร็วดิ
แอนเนี่ย
แอน
อ่ะเดี๋ยวประคองหลังให้
เอาประกอบหาแอน
มึงให้กูแอนนี้ทำไมล่ะ
เขาเรียกว่าท่ารับลม
โอ
รับลมรับลม้
ยเดี๋ยวก็ตายกันเร็ว
รับซับรับซับ รับซับ
มาบังเกิดกันเต็ม
เอาเร็วแอน
แอน
แอนเร็วเอาแอนเองเอาแอนเองแล้วเดินเดินเดินแอนเร็ว
มึงนะ
เร็วสิ เร็วที่ท่านี้
กูเป็นใครมาทำกูอย่างนี้เนี่ย
เอาเร็ว แอน
ชีวิตจริงก็เต็มที่
เอาเร็วแอน แอนแอนแอนหน่อย
แอนไม่พอแอนไม่พอ
แอนหน่อยแอนหน่อย นี่นี่นี่เอาไม่เป็นไรโยเราเราเราโย
ตายแน่นะ
เราจับแขนเอาป้าแอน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 เอาผมมายุงไว้แอน
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
เออเออได้ได้ได้
แอนแอนเอาอีก
มากันเต็มนะ
เอาเอาเอาแอนแอน
พระสงฆ์โดนจิตใจตำรวจทั้งนั้นเลย
เอาเร็วเร็ว
เป็นคนแบบนี้ไง
เร็วดิแอนแอนแอน
แอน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  ทำไมเป็นคนแบบนี้
แอนแอนหน่อยนะเอกแอนหน่อย
แอนแอน
แอนแอนหน่อย
เมเย็ดเมเย็ดเมเย็ด
แอน
มึงมากันเต็มนะพระสงฆ์จัดการ
เออ สวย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 
สวยพอแล้วพี่
เอาอีกอีกรอบนึง
อ่ะ
อ่าไอโยจับแขนมาเอาแอนแอนแอน
แอนแอนแอน
อืม
แอน
เออ
แอนอีกอ่าได้เยอะได้เยอะ เออแอนอีกแอนอีก
ถือปืนกันมาด้วย
เอาเอากลับอีกข้างหนึ่งหมุนหมุนหมุน
โอ้ย
อีกรอบเดียว
โอ้
ไอ้มันก้อนยกอ่ะโยไปงั้น
ย ชีวิตจริงกูนะเดี๋ยวมากันเต็มที่
อ่าอ่าอ่า
สักในรัดดาวสาวอะไรมาโนดปืนทั้งนั้นเลย
อ้าวแอนเร็วจะได้จบจะได้ไปแล้วแอน
แอนแอนแอน
แอนแอนหน่อย
ปากปาก
เออแอนหน่อย
ปากปากดาปากดาได้
แอน
แกไอ้เหี้ยจริงๆอ่ะ
ที่แอนที่แอนแอน
แอนหรือป้าแอนแอนจะได้จบแอนเลยเอาแอนแอน
อืม
แอนอีกแอนอีกแอนอีก แอนอีกแอนอีกแอนอีก แอนอีก แอนอีก
นี่น้องก็ด่าแม่เยอะแม่เยอะ
ไอ้ด่านะป้า
ยังไม่ด่าเลย
พระดนใจอ่ะ
โอ้ใส่ร้ายกันไปนะ
เดี๋ยวก็เกิดขึ้นเองนะรู้ตัวนะอะไรอะไรมากันหมดแล้ว
ฝากติดตามเสือเผ่นหนึ่งครับทุกโรงภาพยนตร์เฉพาะในเครือเมเจอร์นะครับหลายคนบอกว่าทำไมไม่เจอโรงฉายแนะนำว่าในเครือเมเจอร์ฮะตอนนี้ไอ้สสอดีตไอ้ตัวนี้เป็นเป็นสสได้สัตว์ก่อนหน้านี้งานศพงานอะไรไม่มีหน้าสักตัวไอ้ไอ้เปรตเนี่ย นะไอ้สัตว์ตอนนี้วิ่งทั้งวันกูรำคาญมากเลย ไอ้เหี้ย ไอ้หาก่อนหน้านี้กูอยู่สงบสุขมากเลย แล้วเอาง่ายๆเลยมันเป็นสสมาสี่ปีเนี่ยกูไม่เห็นหัวมันเลย ไอ้สัตว์ไอ้ตัวนี้ฟ้องกูด้วยไอ้ตัวเนี้ย แล้วฝันไปเลยไอ้สัตว์นะขับรถขับรถผ่านหน้าบ้านกูขับผ่านหาพ่อไอ้สัตว์บอกมึงด้วย แค่นี้แหละ
เนี่ยพี่พูดดี
อ่า
จิตใจหนู
อ่า บอกไม่ต้องเสือกผ่านกูบ้านกูเลยนะบอกเลย
เออไม่ต้องเสือกนะ
อ่าไอ้สัตว์เป็นสสสี่ปี
เดี๋ยวพี่โน้ตพี่นายพี่ศักดิ์นินมาหมด
ไม่โผล่หัว วันนี้รถประกาศนั่นเลยวาย เกียที่พูดมันคือเรื่องจริง ไอ้หาลากเป็นมาสี่ปี ไม่เคยเห็นโผล่หัว แต่พอจะมีเลือกตั้ง ประกาศไม่ทั้งวี่ทั้งวันกูจะหลับมึงเข้าใจไหม ฮะ รู้เปล่า
อ๋อเขาบอกว่าถ้าไม่ไม่ยุบไอ้นั่นก็ไม่เจอไอ้นี่
เออประมาณนั้น
ไม่ยุบไอ้นั่นก็ไม่เจอไอ้นี่หายไปเลยขออะไรก็ไม่ได้
มันเป็นมาสี่ปีแล้วไม่มีไม่มีหายเลยหนู ฟ้องเราด้วยนะไอ้นี่ไอ้ตัวเนี้ย
โคตรเหี้ย
เออไอ้ตัวเนี้ยฟ้องเราด้วย
เหี้ยจริงๆ
เออแล้วมึงคิดว่ามึงผ่านหน้าบ้านกูแล้วมึงจะได้เหรอ
โดนแน่มึง
ฮะ ไอ้หาเป็นมาสี่ปีไม่ทำเหี้ยเลย
พี่แต่เรา แต่เราหมายสารเยอะมากนะตอนนี้
ไอ้หาแต่เช้าเอาเลย ก่อนหน้านี้มึงไปแหก
ตูด
แหกกระดออยู่ไหนวะ
แหกตูดเปล่าพี่พี่ชอบพูดว่าแหกตูด
เออไม่มีอะไรเลยถึงเวลาจะให้ชาวบ้านเลือกถ้ามึงได้นะกูบอกเลยนะ
จะเลือกไหม เอาตีนมาเหยียบหน้า
ถ้ามึงได้เอาตีนเหยียบหน้ากูเลยกูไม่กูไม่ได้ดูถูก
ไม่เลือก
นะเพราะเพราะอย่างน้อยนะ คนที่กูไปช่วยที่กูช่วยเขาไว้กูบอกเลยไอ้เปรตเนี่ยกูไม่เลือก
อืมไม่เลือก
ไม่ได้ชื่อไทยแต่มึงย่อมรู้ใครฟ้องกูล่ะ ใครล่ะไปแจ้งความกูล่ะ
ไอ้
ฝันไปเถอะ
นรก
นะแล้วกูจะลงลงด้วย
เออ
ไม่ให้เลือกมึง
กระซิบบอกหมดเลยใช่ไหมอย่า
กูจะกระซิบบอกหมดถ้ามึงได้นะตัดคอกูเลยเลย
อย่าเลือก เตรียมเลย
กูบอกเลย แล้วกูบอกนะ
เออ
กูเสียดาย อะไรรู้ไหม
ภาษีแผ่นดิน
อืม
ภาษีแผ่นดินเขาต้องไว้ช่วยคนไทย
จุ๊บ รักนะที่พูดเนี่ย
ภาษีเขา